สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ อิ่มบุญกับสามชัยครับ นี่เลยครับมา กินข้าวเช้าอาหารเช้าอยู่เมืองอุบลครับ พลาดบ่ได้ถ้าหากว่ามาฮอดเมืองอุบลราชธานีแล้วครับ มาต้องมากินอาหารเช้าอยู่ห่านสามชัยครับพี่น้องครับ เพื่อนมีหยังเนี่ยครับผมแอบมาซองเบิงครับพี่น้องครับ อู้อันนี้สิเป็นน่าจะเป็นกาแฟโบราณครับ นี่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นไข่ลวกครับ ไข่ลวกแล้ว แล้วก็มีนี่เลยครับ พวก กาแฟโบราณครับนี่เลยครับพี่น้อง นะครับ ของฝากให้ไรเพื่อนสิเป็นหมูย่อครับ หมูยอสามชัยครับนี่ครับ นี่ว่าแม่นหมูย่อบ่คือว่างไว้เนาะอันนี้ต้องย่อขึ้น อันนี้เป็นหมูย่ออีหลีครับ อันนี้ครับแม่นบ่ครับ เออว่างไว้ก็เป็นหมูว่างนะครับพะนะนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศของห่านสามชัยครับ ร้านสามชัยอุบลครับ มาฮอดมาถึงก็ต้องมา กินอาหารเช้านะครับ กินอาหารเช้าพี่น้องห่านสามชัยนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ มีของฝากของตอนของที่ระลึกนะครับ เป็นหมูหยองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศดีๆ ข้างในร้านสามชัยพี่น้อง พายางมาเบิ่ง โอ้ โอ้อันนี้เครื่องกาแฟโบราณนะครับ
อันนี้กาแฟโบราณ
ครับ
กาแฟโบราณที่นี่คั่วเองนะครับพี่
คั่วเองเลยนะครับ
คั่วเองครับ ใช้เมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์
ครับ
อาราบิก้ากับโรบัสต้ามา
ผสมเลยนะครับ
ใช่มาผสมกัน แล้วก็ไม่มีพวกเมล็ดมะขามอันนี้กาแฟล้วนๆนะ
โอ้ว้าว
ที่นี่ทำคั่วเอง
ครับอู้สวยเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีพี่มีไลน์เดี๋ยว add ไลน์ไว้เดี๋ยวผมจะเอาไลน์ให้ดูการคั่วกาแฟโบราณ
ได้เลย โอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับ
คือคั่วคั่วแบบคั่วคั่วด้วยมือด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องจักร้
โอ คั่วเองเลยนะครับ
คั่วเองครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ทำไมคนถ่ายทำไมดูหน้าตาดีเหลือเกิน
เอ้ย <laughs> ขอบคุณครับ นี่ครับเพื่อนเฮ็ดหยังอันนี้ชาบอกครับ
อันนี้น้ำชาร้อน
โอ้โหชาร้อนไม่ธรรมดาครับ
น้ำชาร้อนน้ำชาร้อน เขาบอกมาสามชัยก็ต้องประมาณเนี้ยนะ
ลีลา โอ้โห
โอ้เห็น
ผสมสองสายพันธุ์คือกันบ่ครับชานี่ครับ
สายเอ่อชานี่เป็นชา
โอ้โห ครับ
ชาสามม้าชาธรรมดา
อ๋อ
แต่ถ้ากาแฟนี่ผสมสองสายพันธุ์
ครับ
อาราบิก้ากับโรบัสต้า
ครับ อันนี้ไข่ลวกไหมครับ
แล้วก็คั่ว ฮะ อันนี้ไข่ลวกไข่ลวก
ไข่ลวกผมสั่งสองฟองครับโต๊ะนั้นแหมครับ
ไข่ลวกสองฟองบำรุงดีขนาดเลย
นี่
โอ้โหทำไมผู้ชายคนเดียวกินไข่ลวกถึงสองฟอง
โอ้ ต้องบำรุงทั้งสองไข่ครับ ถ้าบำรุงไข่เดียวมันจะไม่ไม่เกินกันครับ
ใช่ไหม
ไม่บ่เกินกันเนี่ยมันจะบ่เกินกันครับ นี่แหละครับกับคือบรรยากาศของห่านสามชัยครับพี่น้องในมาเมืองอุบลนี่พลาดบ่ได้ต้องมากินก่อนครับ จังสิไปเที่ยวหม่องอื่นเนาะแน่นะครับ ผมเห็นลีลาการชงการเสิร์ฟกาแฟแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้ โอ้สุดยอดเลยครับ
ดูแลพี่ค้าด้วยนะต่อ
ครับ เดี๋ยวสิแวบไปเบิงแวบไปเบิงอีกทางหนึ่งครับเนี่ยครับโอ้เจ้าของงานคือรอแต่ครับเนี่ย
แก่แล้วครับปีนี้ ปีนี้หกสิบเอ็ดแล้ว
อีหลีบ่ครับ
แก่แล้ว
ป๊าดยังหล่ออยู่เลยครับเนี่ยครับ
แก่แล้วปีนี้หกสิบเอ็ดแล้วครับ
ปึ๊บดูครับปึ๊บมีบปึ๊บนี่ลีลาการจำหน่ายจ่ายแจกจอกชึบ
ลองกินดู
เอากาแฟโบราณแก้วหนึ่งนะครับ กาแฟแก้วหนึ่งนะครับตัวนี้อ่ากาแฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิงเพิ่นกำลังเฮ็ดก๋วยจั๊บครับเฮ็ดก๋วยจั๊บครับมาดมาคักนะครับ อันนี้เป็นครัวครับสะอาดสะอาดมากๆเลยครับ มีอย่างแน่ครับนี่เลยอู้อันนี้เป็นชุดเอียงครับไข่กระทะไข่ดาวบ่อ๋อครับดาวหยังครับ ดาวเพกหรือดาวผู้โตครับไอ้ยะ <laughs> ทรงงวดเพิ่นบ่ครับไข่ดาว ดาวมาแพงบ่หั่นล่ะเอออีเนี่ยครับส่งทุกงวดเนาะส่งแน่บ่ส่งแน่เนาะแล้วโทรตามเอาเนาะนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับคือบรรยากาศในครัวนะครับมื้อนี้มาแอบส่องในครัวเพิ่นเลยครับร้านสามชัยอุบลครับ เพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมอีหยังไว้เรียบร้อยครับ มาฮอดเมืองอุบลแล้วบ่ฮอดร้านสามชัยนี่ถือว่ามาบ่ถึงครับป้าหม้อกระทงกระทะครับพี่น้อง ตั้งไว้อย่างดี พนักงานมีเป็นเศร้าคนบ่ครับสิบบาสิบเอ็ดนะครับ นี่แหละครับ มาถึงเมืองอุบลก็อย่าพลาดนะครับ มาลิ้มลองอาหารพื้นเมืองของชาวอุบลนะครับ มากินข้าวเปียกมากินก๋วยจั๊บกันนะครับ ที่สามชัยนะครับมื้อนี้ถ่ายทอดบรรยากาศสดๆให้เบิ่งนะครับ กับบรรยากาศห้านสามไส้พี่น้องนะครับป้าดลูกค้าเปิ้นขึ้นหลายเลยครับวันนี้ครับ ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห ลูกค้าสามชัยเยอะมากเลยครับพี่น้องเนี่ยครับผมติดใจในลีลาเพื่อนเนี่ยชงกาแฟ โอ้โห ต่อใคร
ชาเย็น
ติดใจในลีลาเจ้าเนี่ยล่ะอุ้ยคักแท้โอ้เนี่ยครับ โอ้โห การต่อไข่ต้องไปหัดมาจากอเมริกาป่ะในการต่อไข่ครับ ดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นผาแต้มเลยนะครับเนี่ยสุดยอดเลยไปแล้วไปเสิร์ฟครับโอ้สุดยอดครับ ควันทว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 นนะครับ ถ้ามาอุบลพลาดไม่ได้ต้องมาสามชัย
ถ้า ถ้ากดไลค์ถึงสองถึงสามร้อยถึงสามร้อยครั้งพี่มารับเงินผมห้าร้อย
โอ้ ได้เลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี โตโต้สโนแยมครับ กดกดถูกใจถึง สามร้อย ครั้งครับ เดี๋ยวผมจะมาทานอาหารฟรีที่ร้านเพื่อนบอกว่า
เอาเอาฟรีสักห้าคนเลย
gift voucher ให้ ห้าร้อย บาทนี่
อ่าใช่
นี่ละ นี่ละ นี่ละเดี๋ยวจะบอก เอฟ ซี แฟนครับ กดไลค์กดชอบนะครับ นะครับลีลาป้าดสุดยอด
ขอบคุณนะ
นี่ส่งไป
ช่วงนี้สายแล้ว
สายแล้วเนาะครับจุง
เมื่อสักครู่นี้นั่นเอียดเลยตั้งแต่เช้ามาช่วงนี้สายแล้วบาง
อ๋อครับ ครับ
นมนมเย็นหวานน้อย้
โอ นะครับ
พี่นั่งกินไข่กระทะก่อนอร่อยอร่อยร้อนร้อน
สวยเลยสวยเลย นะครับ
เดี๋ยวมันไม่ร้อนแล้วมันไม่อร่อย
นะครับเอาตอนนี้ก็ขออนุญาตไปทานก่อนก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตไปกินครับพี่น้อง มาหอดเมืองอุบล มาหอดเมืองอุบลต้องนี่แหละครับ กิน ก๋วยจั๊บอุบลเนาะเดินโอ้ยสุดยอดเลย นี่แหละของแซ่บเมืองอุบลครับวันนี้มีอะไรครับมีก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บอุบลเนี่ยครับเส้น เส้นอุบลจากร้านสามชัยพี่น้องเอ๋ย อือหือหอมเลยพี่น้อง หอมมากๆเลยครับแล้วก็มี กาแฟโบราณโบราณครับนี่ครับกาแฟโบราณนะครับ แล้วก็มีไข่ลวกครับพี่อ๊อกเอาไข่ลวกไหมครับไม่เอาเนาะ เจ้าโตโต้กินไข่ลวกบำรุงขนาดขอบคุณครับ นี่นะครับก่อนอื่นก็ต้องใส่พริกไทยก่อนลงไปครับใส่ลงไป ลงไปนะครับใส่ลงไป แล้วก็ถ้าโตโต้ก็จะใส่แม็กกี้นะครับ ใส่แม็กกี้ลงไปในไข่ลวกนะครับ อืมมาอุบลนี่อย่าพลาดเด้อพี่น้อง ต้องมากินห่านสามชัย เพิ่นอยู่อุบลเพิ่นเอิ้นห่านได้บ่แม่นร้านเด้อ ไปห่านสามชัยเนี่ยนะครับ นี่ครับอืมดูเส้นครับ อือหือเสน่ห์เขาก็คือ เสน่ห์เขาอีหลีเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่น้ำซุปครับพี่น้อง อยู่ที่น้ำซุปแล้วก็อยู่ที่ อ่าหมูยอนะครับหมูยอหรือว่าหมูยอนะครับอืม เนี่ยครับมันน่ากินอีหลีเลยครับพี่น้องเอ้ย อืม ว้าวตาแซ่บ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  เนี่ยครับหมูยอหมู เขาเอิ้นหมูหยังนอเนี่ย หมูบดบ่อืม นี่ครับ มาอุบลทั้งที จัดไปเลยครับ ร้านสามชัยเมืองอุบลเพื่อนบอกว่าถ้ากดไลค์ถึงสามร้อยนะครับ การดูถึงสามร้อยครั้งเนี่ยครับ มารับ gift voucher เลยห้าร้อยบาทนะครับที่ร้านนี้ นะครับนี่เพื่อนบอกผมแล้วเจ้าของร้านนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้โตโต้สโนแยมด้วยนะครับ เอฟ ซี แฟนครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ